พี่น้องครับตอนนี้ น้องฝนเพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวซุ่มงูกินอันนี้คือขาไก่อ้วนปีไก่
โอ้ย
ลวกแล้วใส่อหย่างในล่ะนี่ใส่เห็ดมันวะ
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดแล้วก็ใส่ผักกาด
ปกติมันจะมีผักบุ้ง มีผักบุ้งมีทุกอย่างเลยแต่ว่ามื้อนี
สูตรใดเนาะเนาะ
มันต่างเลย
้บ่มีผักบุ้งนะจ๊ะ
อันนี้เป็นการตำ
ว้ายแซ่บ ตำมั่ว
ตำหยังเขาเอิ้น
ตำมั่วจ้ะ
ตำมั่ว
ตำมั่ว
ตำมั่วพี่น้องครับตำมั่ว สิว่าตำบักหุ่งกับบ่แม่น อ้าวแม่ปลาแดกใส่เลยกินได้บ่เนาะแตงโม
เนาะ เพื่อน
กินบ่ได้
เพื่อนเอาตอนน้อยๆน้อยๆใส่ไหมเพื่อน
มาใส่นะจ๊ะที่รัก นี่ นี่
เอาลงไปครับพี่น้องครับลงไป ลงไป เดี๋ยวผู้สิมาซิมก็สิเป็นน้องเมจาก บริคำไซนะครับเพิ่นสิมาซิมแต่ว่าผู้ซ้อมมือเหตุการณ์นี่ก็คือจาก ธัญบุรี แล้วผู้ตามอยู่ตอนนี้ก็จากหนองคายนี่แหละครับพี่น้อง
ตอนนี้บ่แม่นหนองคายตอนนี้ยวน
อ๋อ
ดงแสนแผน
ด้วยลองเสียงแผง
ดงแสนแผน
ครับเมื่อคืนพี่น้องเบิ่งคลิปเพิ่นเมื่อคืนนี่เพิ่นหยอกผัวเพิ่นผัวเพิ่นหนีไปทางไหนบุ
บ่ซะ
<laughs>
นี่ทุกคนคะ ผมที่สุดเลยเพราะว่า
อัน นี้ก็คือตำโครงไก่โอ้ตำปีกไก่ใส่เห็ด แต่ว่าตำสรุปแล้วก็ตำใส่โคกเนาะ
ใส่คอใส่สาก
อาจจะเป็นตากินของเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องครับ
ที่สำคัญก็คือใส่ปากนะ
นี่คือผู้ที่ซิมครับน้องเมย์นะครับเตรียมมาตะเกียบไว้แล้วนะครับน้องเมย์อันนี้เพิ่นแชมป์ซิมครับ แซมซิมจาก บริคำไซ
ใส่แล้ว
เอาซิม
น้ำสองสีบริคำไซเด้อจ้า
<laughs>
กินเห็ด
เอา ล้ำก็แซ่บบ่อีหล่ะ
แซ่บหลาย
ล้ำอยู่
ล้ำ
แซ่บๆกินพวก
พี่น้องครับล้ำก็คือแซ่บบ่ล่ะครับ
ปะโทษตอนอาญะอยู่มาเด้อมาเด้อ มาตอนนี้ยังทันพี่น้อง
พี่น้องครับมากินข้าวตัวกันเนื้อกับนี่นะ เว้ยเนาะ
ถ้าผู้ใดบ่ได้กินนะคนเสียใจเลยนะจ๊ะ
ข้อเสียใจเลยนะ
เต่าน้ำแซ่บ
ตอนนี้เขาก็จะมีการเทใส่ถาดนะครับ เทใส่ถาดแล้วนะครับเอา มันก็สิเป็นตากินอยู่หรอพี่น้องครับเอาไปแล้วไอ้ล่ะซิมเร็ว น้องมือชิมหน่อยนะจ๊ะ เอาซิม เอาครับ
เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน
เพิ่นสิพานกินข้าวแล้วก็สิไป เบิ้งรถครับพี่น้อง ไปเบิ้งรถคันใหม่นะครับ รวยผิดปกติสายัณห์วันรุ่งจะถอยรถคันใหม่ให้ภรรยานะครับล้านกว่ามื้อนี้เพิ่นสิไปเบิ้งรถนะครับ เป็นไหน
ยังเฮงที่เดียว
ล้ำบ่แซ่บบ่
ล้ำเลย
อีหลาเป็นไหนแซ่บบ่หมูแตงหมู เอา
ง่ายหัวใครว่าหอม
เอ้ย ลืมมานี่
เครื่องโมง
เอาโอ้ยเฮ้ยมันลืมเอามาใส่หน่อไม้
นะ
เขาลืมใส่หน่อนะครับ
อ๋อที่รัก
เอา มาใส่หน่อก่อนหนู หน่อมันก็มีหลายหน่อนะ
หน่อนอกหน่อใน
ครับ
หน่อมันมีหลายหน่อ
แก่พอดีอ่ะ
กันเทใส่นี่แล้วก็แล้ว
หน่อโจด
แม่นจังซี่นอกคือหวานใช่ไหม
หน่อโจดแล้วก็
18 บวกอีกแล้วใช่ไหม
หน่อไม้ หน่อนอกนี่คืออย่างนี้ล่ะหน่อนอกอ่ะ หน่อไหนล่ะ <laughs> อีนี่ว่ากูคิดไว้ <laughs> นอนนอกนอนไหน <laughs> มามาครับมาชิมครับชิมลองดูนะครับ
กินนะจ๊ะทุกคน
อาจารย์แหลม อาจารย์แหลมมา มากิน
ทำนี่อย่างเนี้ย
แต่มั่ว
ทำปีก
ตำให้สามีชิมเอา เป็นไหนแซ่บเจ้าก็ว่าแซ่บเด้อ ว่าแซ่บเจ้าก็ว่าแซ่บเพื่อเขาเพราะว่าเขาเป็นคนตำ
บ่หักบ่ให้กินได้เนี่ย
เอา
เดี๋ยว
เอาป้อนครับ
นะ
มา
มือสิมีแนวหักเมียอยู่
โอ้ยเนาะ
แซ่บปะ แซ่บเนาะ
แต่ตนแต่อีหลานนี่แล้วบ่มีสามีของเขา
บ่แล้วก็ป้าย
เอา เป็นไง แซ่บบ่
จะล้ำเลย
เดี๋ยวรู้สิกินอยู่แต่ว่าทายสูอยู่
แซ่บ
มันก็น่าสิแซ่บอยู่ครับ เอาน้องเมย์มาชิมหน่อยเร็ว มาชิมหน่อยหนู
โอเค ล้างมือก่อนนะจ๊ะ
เอา
กอบเด็ก
ก็ไปใส่
ก็อาบน้ำ
shower
shower
Shower แปลว่า
อาบน้ำ
อาบน้ำ
โอ้
ถ้า power เลย
flower ก็คือว่า open flower ก็คือดอกไม้นะคะ
ขาดผู้หนึ่งพี่น้องครับขาดอาจารย์แหลมขาดผ้าเขา เดี๋ยวสิไป
มาเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอามา โอ้คุยโทรศัพท์อยู่นะครับ ตอนนี้อาจารย์แหลมคุยโทรศัพท์อยู่ มา มันว่าแมนดอกคือผมกำลังถ่ายคลิปอยู่แต่ว่า
ถ้าคุณได้บุกินเสียชาติเกิดที่สุดในโลกเลย
เอาลองมือ
ตำปีกไก่
เอา ตำปีกไก่ครับพี่น้องครับเกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่กูกับหัวแต่เห็นนี่ละเอา
เคยเห็น น้ำหมอที่แซ่บที่ตอนปลาแดกนั่นแหละแบบมาใหม่
<laughs> มันไม่มีตอนเนาะ
มา
ไม่
นี่ไงเอาใส่อยู่
อืม
ใส่
นี่
เอา
มือนึงมันตำ หงอนไก่นะ
ตำหงอนไก่
ปาดแจ้งหงอนมันมาตำ
<laughs> คือหยัง
คือหงอนไก่
คือหงอนไก่เฮ้ย จานแหลมกินไหม
แล้ว
ได้แรงคือกันวะ
ไอ้ ซุ้มปลานิลทองเขาอะเฮ้ยปลานิลทองอีก
แหละ
ปลานิลท้อง
เดี๋ยว
หอนไก่มันขาวจุนพูนอยู่
บ่เป็นหยังดอก
ปกติมันจะมีเห็ด
บางคนอาจสิอยากเห็นมือกล้องครับอาจสิบ่ได้เห็นหน้ามือกล้องชัดจักเที่ย
ไม่ใช่
ลางคนก็ เอาหงอนไก่ย่วงมาตำ
มือกล้องมากิน
เอาเขาบอก
มากินของเหม็นๆว่าเต้
ครับ
มือกล้องมากินของเหม็นครับ
เอากินนะ
ของเหม็นแมงวันชอบตอม
คอยเป็นพี่น้องกับแมงวัน
ของหอมมนุษย์ชอบดม
เอาใส่น้ำตาลไหมฮะให้น้ำตาล
เบิ่งมานี่หันมานี่อาจารย์สิเว้าสู่อีหลาฟังหน่อไม้หน่อนี่เอามาจากแก่งคอนะ
กูหวาน
ทางแก่งคอเพิ่นสิอบใส่น้ำเพิงบนน้ำตาลเข้าใจบ่
บ่
เพิ่นสิมักอบใส่น้ำเพิง
หน่อไม้ก็
น่าจะเป็นหน่อไม้จากแก่งคอบ่อาจารย์แหลมหน่อไม้จากแก่งคออำเภอแก่งคอบ่
ผู้เวียง
ผู้เวียงผู้เวียงเพิ่นก็อบใส่น้ำเพิงกันบ่
ทำไม
แต่ว่าเมืองเลยส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยอบใส่น้ำเพิงอันนี้เขาบ่ให้กินกับข้าวได้เสียแหลม
อะไรเนี่ย
อบบ่ได้ใส่น้ำเพิงน้ำตาลดอก
ใส่หยังครับ
ตัวน้อย
ร้านขออนุญาตตำรวจแล้วว่าขอกินข้าวตำข้าวกับวันนี้
นี่คือพร้อมหน้าพร้อมตากันครับพี่น้อง เหลือกรอบเพิ่นเชาเวอร์อยู่
กล้องไม่เข้ากล้อง
อันนี้คือตำปีกไก่ฉลองสีออกรถไม้สิได้รถไม้มืออื่นครับพี่น้องวันศุกร์นะครับ รถกับว่าแพงดอกซื้อเป็นของขวัญเนี่ยถาม
แหลม
ถามว่าไอ้เว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังแล้วว่า <laughs> เว้าให้พี่น้องเพิ่นฟังแล้วว่าไอ้ยันเพิ่นซื้อรถเป็นของขวัญเมีย
บ่ได้ถิ่มใส่ผมนี่ซื้อ
บ่ที่เป็นของขวัญเมียให้
ว่าของรวยผิดปกติ
ยันว่าของไว้ผิดปกติ
ไอ้ยัดเจ้าว่าเจ้าซื้อเด้อบ่ซั่น
แท้ๆมันอาจารย์แหลมสิซื้อให้เมีย
แม่น
โอ้
ดีใจกับอาจารย์แหลมด้วย จะได้เป็นหนี้เป็นสินเพิ่ม
ซับว่าก็ว่าเอาเงินมาใส่เด้อสายันเอาเงินมาใส่
ดีใจด้วยนะอาจารย์แหลม
มีเงินซื้อรถหัวล้านกว่าให้เมียแท้
เดี๋ยวพวกไอ้สตงเขาจะตรวจสอบนะ
แต่เราบ่ได้ว่าจังซี่ดอก แต่เราบ่ได้ว่าซื้อให้เมียดอกถามว่ายันเจ้าซื้อรถให้ผู้ใดซื้อให้หมาชี้ซื้อระวังสิ ระวังสิอีหลีอีหลีลุงไหนอีหลีลุงหอดบันทึกไว้นะ
มันสั่นว่ะ
เออ
จะวางสั่นว่ะ
เออ
บ่ครับ
บ่ไปจ้าหักจ้ะ
ว่าจังไหนติ
เข้าใจเด้อกับว่าจะถึงตัว
แต่เละตัวเนาะ
หมาเนี่ย
มัน
ยี่บ่หมานี่บอกตรงเด้อหักกว่าคนนี่บ่ได้เห็นว่าหมาตัวละหมื่นสองหมื่นครับ
เออเขายังซื้อเนาะ
คนเฮ็ดเวียกใส่หาข้าวกินยังถือได้เลยแต่หมานี่บ่เฮ็ดหยัง
เสียแหลมเป็นตาเละตัวมันเนาะมีคนบอกนะมันก็บอกน้ำมันเนี่ย
บ่รู้เรื่องแล้วต้องมาเจ้าเมื่อกี้
พี่น้องครับเจียวไว้สักนี่ละเพราะว่าเขาสิกินหมดก่อนที่ลองซีมันกัน อันนี้คือ อ อันนี้ <laughs> เฮ้ย มึงสิมาให้ลุงถ่ายอยู่นี่ กูก็บ่ได้กินน้ำสูทันแล้ว
ถ่ายก่อน
แต่ว่าหันย้ำหนอนไก่นี่ หงอนไก่นี่ลุงบ่เอา ลุงบ่กิน เพราะว่าคิดพ้อภาพนั่นเลย ถ้าว่าย้ำตำหงอนไก่นี่ มันคือหยัง
ภาพกินหอยเชอรี่เห็นปะ
เชอรี่บ่แม่น
เออ อ่ะ พี่น้องครับ อยู่กันแบบพี่น้องครับ มาตั้งแต่คนละทีปคนละแดนครับ
บ่มีบุญวาสนาก็บ่ได้
บ่มีบุญวาสนาก็บ่ได้มาร่วมกัน เนี่ยเพิ่นว่า
ชาติที่แล้วเฮ็ด
อันบุพเพสันนิวาสประหลาดนัก ไม่เคยรักก็มารักไม่ผลักไส
คือมาซุ้มข่อยกัน
ไม่เคยเห็นก็ไม่เห็นเหมือนเป็นใจ แม่นอยู่ไกลปานใดก็พ้อกันครับพี่น้อง
เจ้าคือมาซุ้มกัน คือมาบอกซุ้มข่อยครับ
ข้อยอยากให้พี่น้องได้เห็นความหล่อของเจ้า แล้วก็อยากให้พี่น้องได้หันความสนใจหาแตงโมเนี่ย มันบ่มีคนเว้านำมัน เพราะว่าเพิ่นเว้าภาษาเมียนพี่น้องครับ เว้าบ่ฮู้เรื่องดอก
บอกแล้ว กินก่อน บอกว่าลุงทายก่อนอีกนาทีนึงเนาะ
นะ โอ้ย หยุดแล้ว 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 มันสิเบิดแล้วตัวนี้แหม ไปแล้ว